สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมาพบกับเจ๊ท่านหนึ่งครับ ที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับการฉีดพ่นยาแมลงแล้วไม่ได้ผล เดี๋ยวไปดูเลยครับ ตอนนี้อยู่กับเขาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนกนะคะ ทำสวนค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อ
ก็ปลูกหลายอย่างค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับเจ๊
ได้ค่ะ
คือก่อนก่อนที่จะมาใช้ BioX ฝาแดงเนี่ย พี่เจอปัญหาพวกแมลงพวกอะไรอย่างนี้ไหมครับทำไมถึงต้องเลือกใช้สินค้าตัวนี้
อ๋อ ก็คือฉีดยาแบบสารจับใบผสมกับยาแมลงไปอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้ผล
อืม
มันไม่เกาะติดตัวแมลงค่ะ
อ๋อ คือขอถามนะพี่ก็คือปกติเนี่ย เมื่อก่อนก็คือฉีดยาแมลงผสมกับสารจับใบใช่ไหม
ใช่ใช่เราก็ใช้สารจับใบผสมกับยาแมลงเราก็ไม่รู้อะเนาะเห็นเขาใช้กันก็ใช้ใช้ตามเขา แต่ใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันก็นิ่งๆอะไม่ได้ผลบางทีแมลงก็หันมาโบกมือยิ้มให้เราเลย
อุ้ย หันมาโบกมือยิ้มเลย
ใช่ก็แบบ
โหเห็นภาพเลยพี่อย่างเงี้ย
เราก็ใช้ตามเขาเราก็ไม่รู้อะแต่พอมาเจอตัวตัวฝาแดงเราก็เลยเปลี่ยน
อืม แล้วหลังจากที่พี่ใช้ตัวฝาแดงเนี่ยปัญหาพวกเพลี้ยหนอนแมลงพวกเนี้ย มันช่วยได้ไหมพี่
มันช่วยได้นะมันช่วยได้ดีเลยเพราะว่าปกติเนี่ยเราใช้สารจับใบปกติทั่วไปมันไม่ค่อยเกาะติดแต่ว่าพอเปลี่ยนมาใช้ตัวฝาแดงเนี่ยมันเกาะติดตัวแมลงดีเลย
อืม อืมงั้นถามเลยพี่ว่าถ้าเปรียบเทียบอะระหว่างสารจับใบนะกับสารจับแมลงฝาแดงเนี่ย ความแตกต่างมันอยู่กี่วันนะพี่
ก็ถ้าเป็นสารจับใบปกติทั่วไปเวลาเราฉีดไปเนี่ยอีกวันหนึ่งนะแมลงก็กลับมาแล้วโบกมือให้เราเหมือนเดิมเลยใช่ไข่ไข่ใหม่นะมันก็ฟักออกมาด้วยก็มีตัวใหม่เพิ่มมาอีก
ตัวยา อืม โบกมืออีกแล้ว อ่า อืม
แต่พอเปลี่ยนมาใช้ตัวฝาแดงเนี่ยนะเชื่อปะก็ยาขวดเดิมนะสองอาทิตย์แล้ว
อืม
แมลงยังไม่กลับมาเลยตอนแรกที่เราใช้สารจับใบปกติเนี่ยเราใช้ยาขวดเนี้ยเราก็นึกว่ามันแดงแมลงมันดื้อยาเราแต่ที่ไหนได้พอเราเปลี่ยนมาใช้ตัวฝาแดงเราก็ใช้ยาเดิมแต่สองอาทิตย์แล้วแมลงยังไม่มาเลย
โห อืม อืม ก็คือก็คือเห็นชัดเลยเพราะว่า
เห็นชัดเลย
และพี่ถามหน่อยผมถามหน่อยไอไอที่ฟักออกมาเนี่ยโบกมืออีกไหม
ไอ้ที่ฟักออกมาก็โบกมือกันลูกๆหลานๆมันอะโบกกันให้เต็มเลยอืม
โอ้ แย่เลย อย่างนี้ก็แต่ปีนี้ก็ดีขึ้นเยอะตั้งแต่ใช้ตัวฝาแดง
ใช่ปกติเราก็คิดว่ามันมีแต่สารจับใบก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามันมีสารจับแมลงด้วย
อืม อืมมีแน่นอนครับพี่ อันนี้ผมขอเสริมเป็นความรู้ให้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เกาะของใบพืชเนี่ยกับแมลงเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
ใบพืชเนี่ยมันมีลิกนินเป็นเกาะเวลาเราฉีดสารจับใบแล้วแล้วมันมีปากใบเราใช้ผสมสารจับใบอย่างเงี้ยคือเพื่อเข้าปากใบพืชให้มันแพร่กระจายเข้าทั่วปากใบแต่ว่า บนแมลงเนี่ยมันจะมีเกาะเป็นไคติน
อืม
ซึ่งแมลงมันไม่ได้มีปากใบถ้าเราใช้สารจับใบอ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ผล
อืมถึงว่าใช้สารจับใบปกติทั่วไปนะ
อืม
อีกวันหนึ่งกลับมากันอีกแก
โบกมืออีกแล้ว
โบกมืออีกแก
อืมแต่ไอ้ฝาแดงเนี่ยยาแมลงสารจับแมลงเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยเจาะทะลุไคติน เกาะติดแน่นสะบัดบางทีนะยังติดอยู่เลย แล้วก็คาที่ตรงนั้นอะอยากให้เจ๊ช่วยฝากนิดนึง
อ่ะอยากให้ลองดูกันดีๆ เวลาใช้ยาแมลงเนี่ยก็ลองใช้ผสมสารจับแมลงดู อย่าลงผิดใช้สารจับใบเหมือนเจ๊ตอนแรก
อืม
ฉีดซ้ำอยู่นั่นแล้วไม่ได้ผล
เปลือง
ใช่เปลืองมาก
อืม
ใช้สารจับแมลงนะอยู่
อยู่ไม่ใช่ใครอยู่นะครับเอาอยู่
เอาอยู่
อืม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อสารจับแมลง BioX ฝาแดงขวดนี้นะครับทักมาที่ช่องแชทเพจนี้ได้เลยครับโปรโมชั่นพิเศษปกติหนึ่งขวดแปดร้อยเก้าสิบบาทซื้อวันนี้เหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นยังไม่พอนะครับแถมฟรีอีกหนึ่งขวดเฉลี่ยแล้วเหลือเพียงขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ เจ๊ที่ซื้อไปใช้หมดยังครับ
ใกล้และใกล้หมดแล้วงั้นขวดนี้เจ๊ขอเลยได้ไหม
เอามาขวดเดียวแล้วไม่เป็นไรครับพี่ผมให้
ขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ